แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาทำนายดวงรายวันประจำวันที่นะคะสิบเอ็ดนะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่พาเขาชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องคะมีข่าวประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะป้าแดงจะลงนะคะแนวทางตัวเลขรัฐบาลแล้วนะคะในวันนี้นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะคะไปดูตัวเลขโดยเฉพาะนั้นนะคะแล้วก็วิธีการทำเงินว่าอย่างนั้นนะคะทำแนวทางนั้นเนี่ยลองดูนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะนะ ไอ ดี ไลน์ นะ แอดไลน์เข้าไปเลยนะคะมีนะคะแอดนะคะเขาเรียกว่าแอดนะคะอ่าแล้วก็ วี ไอ พี พี เก้าเก้า แค่นี้เองนะคะหรือเบอร์โทรก็ได้นะคะโทรไปนะคะปรึกษาเนาะเอาว่าอย่างนั้นกันค่ะพี่น้องค่ะข่าวประชาสัมพันธ์นะคะพี่น้องค่ะเรื่องราวดีๆเนาะติดตามได้เลยค่ะอ่ามาดูพี่น้องในแต่ละวันเกิดในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างเป็นพิเศษนะคะวันเสาร์เราก็ต้องระมัดระวังค่ะกับการใช้ชีวิตนะอ่ามาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันค่ะพี่น้องค่ะนะขออนุญาตจับไพ่แทนเนาะมาแล้วพี่น้องวันอาทิตย์นั้นดูว่า นะดูว่าจะจะไม่ค่อยโอเคในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะดูในลักษณะอันที่หนึ่งก่อนเลยเรื่องของสุขภาพระวังเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาด้วยโดยเฉพาะกระดูกสันหลังนะคะพี่น้องจ๋านะดูว่าจะไม่โอเคนะคะนี่อย่างนี้เลยนะความดันได้ด้วยนะนี่นะคะและมีความรู้สึกว่าพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้หลังจากที่หนักๆนะรอวันนะคะเติบโตหรือเยียวยาฟื้นใหม่นะคะเดอะสตาร์ไพ่นะคะแย่สุดกับไพ่ดีนะเพราะฉะนั้นสลับกันแบบนี้เนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะใครไม่สบายใจผิดหวังเรื่องอะไรอยู่ขอให้มันผ่านไปนะคะเอาเตรียมรับเรื่องดีๆได้เลยต่อไปนี้จะเกิดขึ้นกับพี่น้องวันอาทิตย์ละค่ะเพราะมีไพ่เดอะสตาร์การันตีอยู่นะคะพี่น้องคะเห็นไหมดาบนะคะหนึ่งดาบด้วยดาบสวมมงกุฎด้วยฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะใครที่ณขณะนี้นะตึงเครียดเครียดทุกเรื่องเนี่ยสบายใจตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะคะสบายใจได้เลยนะคะมีความหวังเข้านะคะนี่และก็ทุกอย่างจะแก้ปัญหาได้ด้วยดาบสวมมงกุฎแน่นอนค่ะนะคะมันจะผ่านไปนะไม่ว่าเราจะผิดหวังเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ถือว่าฤกษ์งามยามดีพี่น้องวันอาทิตย์นะคะก็ดวงจะเปิดทุกเรื่องนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะทำนายอย่างนี้อย่างเดียวเนาะในวันพรุ่งนี้วันหยุดนะคะอ่าและถามว่าลงทุนลงหุ้นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมในวันพรุ่งนี้หยุดสักวันก็จะดีค่ะพี่น้องจ๋านะเพราะว่าดูว่าจะขึ้นไพ่ที่แย่ๆและจะต้องรอรอจังหวะอีกนิดนึงรอดวงเปิดอีกหน่อยนึงค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะเราถึงจะได้ลงทุนกันต่อไปนะแต่ไม่ได้ห้ามทุกคนนะอยู่ที่ดวงใครดวงมันนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ถามว่าเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้คือเลขอะไรนะเขาบอกว่าตัวเลขที่มาจากตัวเลขของพี่น้องวันอาทิตย์ที่เฝ้าด้วยความเพียรนะคะนะก็จะนะคะมาให้นะให้โชคลาภกับพี่น้องวันอาทิตย์อีกนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะใครต้องการเข้ากลุ่มนะคะฟรีก็นะคะแอดไลน์เข้าไปเลยค่ะพี่น้องจ้ะอ่าเอาอย่างนั้นกัน มาดูเลขนับให้ให้เลขอะไรคะในวันพรุ่งนี้มีเลขเก้าหนึ่งศูนย์นะแล้วก็เจ็ดค่ะเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะมีพลังเหมือนเด็กๆนะทำงานในวันพรุ่งนี้ก็มีเงินเข้ามาเนาะมีเงินเข้ามาหาเงินได้เยอะนะคะแต่ต้องใช้ไปเหมือนกันรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะมีคนส่งข่าวมาอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลูกค้าเป็นเรื่องของการงานนะคะอย่างนี้นะอาจจะมีการเดินทางในระยะที่ใกล้ๆด้วยนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะในวันพรุ่งนี้และก็พี่น้องวันจันทร์ได้ร่วมฉลองความสำเร็จจริงๆด้วยนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งค่ะเป็นข่าวดีก็ได้นะฉลองในลักษณะของการทำยอดขายถึงก็ได้นะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะคะฉลองทำบุญนะคะขึ้นบ้านใหม่หรือร่วมมงคลสมรสหรืออย่างไรนี่ได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ถือว่าดีทุกเรื่องเหมือนกันค่ะถามว่ามีโชคมีลาภเข้ามาไหมในวันพรุ่งนี้ได้อยู่ค่ะถึงแม้จะไม่เยอะก็ตามนะคะและเลขนำโชคนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามาจากไหนเนี่ยมาจากรถพาหนะของพี่น้องวันจันทร์นะคะที่เราใช้อยู่คันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะพี่น้องค่ะมาดูเลขนำโชคหน้าไพ่มีหนึ่ง สี่นะคะแล้วก็หก สามค่ะหนึ่ง สี่ หก สามค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารนั้นดูว่าก่อนหน้านี้ยุ่งยีรุงตุงนางเรื่องงานในวันพรุ่งนี้คลี่คลายพักผ่อนอยู่กับบ้านกับช่องนะคะดูแลบ้านนะคะควบคุมนะคะบริการนะคะคนรักคนในครอบครัวถือว่าดีนะคะเรื่องการเงินก็โอเคแต่บางท่านยังคงลุยๆงานเคลียร์งานอยู่นะคะยังเหนื่อยอยู่แต่ว่าต่อไปนี้ดวงก็เปิดเหมือนกันคือพี่น้องวันอังคารนะคะถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมได้แต่อย่าขัดลาภตัวเองค่ะในวันพรุ่งนี้นะโอเคเลขนับให้เลขอะไรคะพี่น้องจ๋าเนาะมีเลขห้า สี่ สาม เจ็ดค่ะห้า สี่ สาม เจ็ดค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนะคะพี่น้องจ๋าหน้าเป็นแบบไหนดูกันอ่ะเห็นไหมคะในวันพรุ่งนี้ก็อยู่กับบ้านกับช่องแต่ก็มีรายจ่ายเนาะกะว่าอยู่บ้านแล้วไม่ออกไปไหนแล้วก็ยังมีรายจ่ายอยู่ยังมีความรู้สึกว่าหาเงินไม่ทันอยู่พี่น้องวันพุธกลางวันเลยก็มีรายจ่ายรออยู่ข้างหน้าว่างั้นนะคะดูว่าจะอยู่นิ่งๆก็มีความรู้สึกว่าฝืดเงินอยู่ขึ้นเฉยๆเลยเอาว่าอย่างนั้นนะคะอย่าไปคิดอะไรมากนะวันหยุดพักผ่อนก็อย่าไปคิดเรื่องเงินนะได้ไหมคะไม่ได้ <laughs> คิดนะคะแต่ว่าเราอย่าจิตตกนะคะหาวิธีการเข้านะคะแล้วก็ใจเย็นๆเนาะอย่าใจร้อนนะในวันพรุ่งนี้นะมีในลักษณะของว่าอยู่กับบ้านกับช่องแล้วอารมณ์เสียใส่บริวารครอบครัวบุตรหลานไม่ได้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเนาะมันจะไม่โอเคค่ะอืม ถามว่ามีโชคมีลาภได้ไหมก็บอกว่าโชคลาภเนี่ยมาจากเลขที่บ้านนะคะในวันพรุ่งนี้ไกลลายเดียวนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะถามเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรค่ะมีเลขหกสี่นะคะแล้วก็ห้าหนึ่งค่ะหกสี่ห้าหนึ่งค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะคราวนี้มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนหน้ามีเงินเข้ามือการเงินดีขึ้นนะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนี่ยเห็นไหมคะเออปาฏิหาริย์จะเกิดโชคดีมีโชคมีลาภนะคะ รู้จักจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนและวางแผนการเงินดีคือพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะนี่เห็นไหมโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์เกิดความอุดมสมบูรณ์แน่ต่อไปนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนดีหลายเที่ยวแล้วนะคะดวงเปิดจริงๆด้วยนะคะนี่ไม่ได้โกหกนะอ่านตามไพ่นั่นเองค่ะและถามว่าในวันพรุ่งนี้ลงทุนลงหุ้นได้ไหมได้ค่ะเนาะมีสามเหรียญสี่เหรียญและมี Way of Fortune นะคะได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะถามว่าตัวเลขมาจากไหนมามาจากกัลยาณมิตรนะมีคนส่งตัวเลขมาให้เนาะเป็นตัวเลขนำโชคของพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขหน้าไพ่ให้เลขสาม สี่แล้วก็หนึ่งศูนย์ค่ะสาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มบ้างค่ะพี่น้องจานะเป็นแบบไหนดูกันค่ะในวันพรุ่งนี้โอ้ยกลุ้มเครียดคลุ่มเครียดอยากที่จะจบอยากที่จะปลีกวิเวกอยากที่จะออกเดินทางอยากที่จะพักผ่อนแต่ก็ไปไม่ได้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเด้อบางคนโรคเก่ากำเริบนอนไม่หลับนะคะพักผ่อนไม่เพียงพอเครียดจิตตกเนี่ยไม่ได้นะคะนี่อย่างนี้นะจิตตกแบบนี้เนี่ยเป็นอัลไซเมอร์ซึมเศร้าได้นะคะแน่ว่ากันแบบนี้นะจะได้สะกิดต่อมนะคะดูแลตัวเองเข้านะรู้จักพักผ่อนปล่อยวางนะคะดูว่าจะหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่กับตัวเองนะคะฉะนั้นแล้วแนะนำบอกว่าออกเดินทางซะบ้างนะออกนอกบ้านซะบ้างนะคะพี่น้องขาพักผ่อนนะคะเดินทางแล้วก็ไปกลับก็ได้ค่ะพี่น้องขานะเอออย่างนี้นะเราจะได้คลายเครียดนะเผื่อว่าคิดแก้ปัญหาหรือคิดเรื่องอะไรดีๆออกนั่นเองค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเออเอาเป็นแบบนี้กันและก็เห็นไหมคะคิดเองเออเองตัดสินใจเองแต่จริงๆแล้วดวงมันไม่ได้จู่ขนาดนั้นนะคะดวงยังคงดีอยู่จ้าพี่น้องวันพฤหัสบดีอย่าคิดเยอะอย่าคิดลบนะคะอย่าคิดล่วงหน้านะคะเอาเป็นแบบนี้กันนะคะนี่ The World รออยู่ค่ะดีแน่ค่ะการันตีด้วย The World ค่ะเลยถามว่าในวันพรุ่งนี้จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลงทุนอะไรก็ระมัดระวังนะคะระมัดระวังวางแผนเข้าไว้ดีนะคะอย่าใจร้อนนะอย่าเกิดความโลภนะคะก็จะได้อยู่ค่ะตัวเลขหน้าไพ่นะโทษนะคะตัวเลขมาจากไหนในวันพรุ่งนี้เป็นตัวเลขนำโชคของพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวของเราเองค่ะนะเป็นตัวเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะถามตัวเลขหน้าไพ่มีเลขสี่สิบนะคะแล้วก็เก้าหนึ่งค่ะสี่ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์ก่อนหน้านี้ก็พอสมควรนะคะเรื่องเก่าปัญหาเก่าเดิมๆย้อนมาเรื่องเงินเหรอเรื่องความรักความสัมพันธ์เหรอเรื่องสุขภาพเหรอมารุมเร้าแต่ตั้งแต่นี้ต่อไปก็จะประคับประคองและดีขึ้นทุกอย่างตั้งดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโชคมีลาภเข้ามาค่ะพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้หายห่วงระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะในวันพรุ่งนี้จะมีปากมีเสียงหรือมีเรื่องขัดใจกันกับบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าพี่น้องวันศุกร์นะคะถ้าเป็นในกรณีแบบนี้พี่น้องวันศุกร์นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเอาไว้นะคะพี่น้องคะถ้าเราต่อกรกับผู้หลักผู้ใหญ่เราก็จะไม่ชนะค่ะพี่น้องจ๋านะอืมเอาอย่างนั้นกันค่ะโอเคทักเรื่องเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้ถามว่ามีโชคมีลาภไหมมีค่ะเลขไหนนะคะเป็นตัวเลขที่ให้โชคเหมาะสำหรับการลงทุน ก็จะเป็นเลขที่พี่น้องวันศุกร์เคยถูกนั่นเองนี่อย่างนี้นะเคยลงทุนเป็นเลขที่เคยลงทุนนะคะหรือและก็เลขพาหนะนะคะที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะคะพี่น้องวันศุกร์นะใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะคะตามคุณป้าแดงไปเลยนะคะเข้ากลุ่มฟรีนะคะและรับจำนวนจำกัดนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะอ่าโอเคลองดูค่ะอ่าตัวเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าสี่หนึ่งห้าห้าสี่หนึ่งห้าค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยเป็นแบบไหนดูกันในวันพรุ่งนี้ดูว่าโปรเจกต์ในหัวนะคะเยอะแยะมากมายบางท่านยังคงทำงานลุยๆหนักๆสู้ค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเนาะสู้ค่ะนะระมัดระวังเรื่องสุขภาพปวดเนื้อปวดตัวทำงานหนักนะคะอยู่กับที่นะนั่งนานๆนะคะเดินซะบ้างนะออกกำลังกายบ้างนะคะพี่น้องจ๋านะเป็นแบบนี้บางท่านก็โชคดีในส่วนของครอบครัวบริวารคนรักนี่อย่างนี้นะบางท่านก็เดินทางในวันพรุ่งนี้หลากหลายสำหรับพี่น้องวันเสาร์แต่ถือว่าดีค่ะนะคะถามว่าลงทุนได้ไหมในวันพรุ่งนี้ก็ได้อยู่นะคะพี่น้องจ๋านะได้อยู่ค่ะและตัวเลขนะคะที่เป็นตัวเลขนำโชคของพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับอะไรก็บอกว่าเกี่ยวกับพาหนะของพี่น้องวันเสาร์เองค่ะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกันนะคะลายเดียวค่ะตัวเลขหน้าไพ่เลขอะไรบ้างมีเลขเจ็ดเจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์ค่ะ เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องคะแล้วก็สู้สู้นะคะพี่น้องคะเราก็จะชนะนะคะและก็ให้มีโชคมีลาภนะคะมีเงินเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ